สวัสดีครับผู้เข้าอบรมคอร์สออนไลน์ทุกท่านนะครับ สำหรับหน่วยนี้จะเป็นหน่วยที่1นะครับนั่นก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ผู้เข้าอบรมดูตารางนะครับ ที่ผมให้มานะครับเป็นช่วงชีวิตของผึ้งโพรงแต่ละวันนะครับ ตรงนี้ ถ้าดูรายละเอียดก็จะเข้าใจนะครับ ก่อนที่จะมาพูดถึงรายละเอียดตรงนี้นะครับผมขอพูดถึงชนิดของผึ้งโพรง โทษทีครับชนิดของผึ้งในเมืองไทยนะครับ อันดับแรกความหมายของผึ้งนะครับ ผึ้งเป็นแมลงที่เก็บน้ำหวานนะครับจากดอกไม้มาทำน้ำผึ้งเท่านั้น ประเทศไทยมี5ชนิดนะครับชนิดที่1ก็คือผึ้งมิ้มเล็ก ชนิดที่2คือผึ้งมิ้ม ชนิดที่3คือผึ้งหลวงชนิดที่4คือผึ้งโพรงชนิดที่5คือชันโรง ในบรรดา5ชนิดนี้ที่เอามาเลี้ยงในกล่องได้ก็คือ1ผึ้งโพรงครับ2ชันโรงนะครับ ลักษณะของผึ้งโพรง ลำตัวมีสีน้ำตาลสลับเหลืองนะครับเป็นป้อง ป้องที่ท้อง ขนาดรวงรังมีเส้น ผ่าศูนย์กลางประมาณ30เซนติเมตรก็คือไม้บรรทัดหนึ่งนะครับ สามารถเลี้ยงในกล่องได้และเก็บน้ำหวานได้มากกว่าผึ้งมิ้มและผึ้งหลวงนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ20กิโลกรัมต่อรัง พฤติกรรมของผึ้งโพรงก็คือทิ้งรังบ่อยอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ ใน ที่อยู่หรือ ที่เป็นที่อยู่ของผึ้งนะครับก็คือกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรวงรัง รวงรังก็ประกอบไปด้วยเซลล์ก็คือช่องสี่เหลี่ยมเยอะๆรูปหกเหลี่ยมนะครับโทษทีหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมด้านเท่าเลยนะครับ จำนวนพันๆเซลล์ เซลล์นั้นก็เปรียบเสมือนห้องนะครับส่วนรวงรังเปรียบเสมือนบ้านนะครับ เซลล์ผึ้งพันเนี่ยจะอยู่ที่ 0.5 ผึ้งงานนะครับผึ้งตัวผู้ 0.7 ผึ้งโพรงก็จะเล็กลงมา วรรณะ นะครับ ของผึ้งก็จะมี ผึ้งงานผึ้งตัวผู้ผึ้งนางพญานะครับ ผึ้งงานเนี่ย เยอะมากที่สุดเป็นตัวเมียทั้งหมดนะผึ้งตัวผู้ มีหน้าที่ผสมพันธุ์อย่างเดียวนะครับ ผึ้งนางพญาก็มีหน้าที่ผสมพันธุ์ระวางไข่แล้วก็ควบคุมรังทั้งหมดนะครับ ผึ้งงานทุกวันนะครับ เมื่อเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะครับจะไม่เข้าอยู่ในเซลล์นะครับแต่จะเกาะกลุ่ม ห้อมล้อมรวงรังนะครับ แล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับ ซ่อมนะครับซ่อมบำรุงรัง พยาบาลตัวอ่อน เป็นทหารก็คือดูแลศัตรูไม่ให้เข้ามานะครับผึ้งงาน แล้วก็เป็นคนงานนะครับเก็บน้ำหวาน จะไม่มีใคร จะไม่มีผึ้งงานตัวไหนอู้งานครับหน้าที่ใครหน้าที่มันครับเขาจะแบ่งกันตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ อันนี้ครับ ผึ้งงานจะมีระยะวางไข่เท่ากันหมดนะครับ3วันนะก็คือ ตัวผู้ก็3วันนะครับ นางพญาก็3วัน ระยะตัวหนอนเนี่ยจะต่างกันแล้วครับ ระยะตัวหนอนผึ้งงาน5วันนะครับตัวผู้เนี่ย5 ถึง 6วันเพราะตัวใหญ่ส่วนผึ้งนางพญา4 ถึง 5วันนะครับ ระยะดักแด้ก็ต่างกันนะครับผึ้งงาน12วัน ผึ้งตัวผู้14 ถึง 15วัน ผึ้งนางพญา6 ถึง 7วันนะระยะดักแด้นะครับจะเร็วกว่าเพื่อน นะครับเพราะเขากินอาหารดีนะครับกิน นมผึ้งซึ่งผึ้งงานมาป้อนตั้งแต่เกิดจนตายนะครับตั้งแต่เป็นตัวอ่อนตัวหนอนนะครับ ช่วงเวลา จะบินนะครับครั้งแรกก็คือถ้าเป็นผึ้งงาน5 ถึง 7วัน ผึ้งตัวผู้7 ถึง 10วัน ผึ้งนางพญาเขาจะบินออกไป4 ถึง 7วันเพื่อไปผสมพันธุ์นะครับ การผสมพันธุ์ของเขาเนี่ย ผสมครั้งเดียวแต่ว่าเขาจะไปรับ เชื้อสเปิร์มนะครับ จากตัวผู้นะครับแล้วเก็บไว้ในกระเป๋าเก็บเชื้อ แล้วพอเขาจะไข่ถ้าจะต้องการเป็นตัวเมียนะครับ ก็คือผึ้งงานเขาจะเอาเชื้อมาผสมตลอดชีวิตเขาเลยนะครับ ในตัวของเขาเนี่ย โทษทีครับในการผสมครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นผึ้งโพรงเนี่ยจะผสม หลายตัวนะครับ ผสมกับตัวผู้หลายตัวแล้วเขาเก็บไว้ จะบินขึ้นไปสูงๆนะครับประมาณ15เมตร ช่วงเวลาประมาณช่วงบ่ายๆแล้วก็ เขาจะ บินออกจากรังแล้วก็ไปส่งกลิ่นล่ออยู่ที่ ข้างบนนะครับต้นไม้ ส่งกลิ่นล่อให้ตัวผู้รังอื่นนะครับที่อยู่ละแวกข้างเคียงนะครับมาผสมพันธุ์ พอตัวผู้ตัวแรกผสมแล้วก็จะหลุดออกไปนะครับ คือจะเสียชีวิตแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งมาผสมไปเรื่อยๆตัวผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นนะครับถึงจะขึ้นข้างบนได้ 15 เมตร เพราะฉะนั้น จึงเป็นการคัดสรรจากธรรมชาตินะครับ ตัวที่อ่อนแอเนี่ยจะไม่มีทางที่จะได้ผสมพันธุ์กับนางพญา นะครับ อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ ในเรื่องของ ความรู้เกี่ยวกับเบื้องต้นเกี่ยวกับผึ้งโพรงนะครับ ต่อไปก็คือช่วงชีวิตก็ประมาณ 4 อันนี้ผึ้งงานนะครับ 4-6 สัปดาห์ผึ้งตัวผู้ 6-8 ผึ้งนางพญาจะอยู่ได้ 1-2 ปีนะครับ แต่มีผู้รู้ที่ผมถามท่านตลอด ท่านบอกว่าปีแรกจะไข่ดีอยู่ แต่พอเริ่ม เลย1 ปีไปจะไข่ไม่ค่อยไข่นะครับ ไข่ไม่ค่อยดีนะครับ เขาก็เลยเพาะพันธุ์ขึ้นมา เพาะพันธุ์นางพญาแล้วก็ไปเปลี่ยน นะครับ แต่ผมว่าน่าจะให้เป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าครับ พอ เขาไม่ไข่ไม่อะไร เดี๋ยวเขาคงจะสร้างเขาขึ้นมาเองนะครับEP นี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆ ในเรื่องของ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ ผึ้งโพรงป่านะครับ จะมีมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นหน่วยที่1นะครับ EP นี้ไปก่อนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ